ฮัลโหลสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ atm6sky นะครับ ใน episode ที่ 11 แล้วนะครับ ใน episode นี้นะครับ ผมจะทำการไป Nether ครับ มันจะเป็นไงบ้าง เราก็ไปดูเลยครับ โอเคครับ วิธีจะไป Nether นะครับ เราจะต้องทำประตู Portal นะครับ ซึ่ง Portal มันจะต้องใช้ Obsidian นะครับ ซึ่ง Obsidian นะครับ ถ้าเรายังไม่มี Diamond Pickaxe นะครับ เราสามารถใช้ไอ้เจ้าตัวนี้ก็ได้ครับ นี่Barrel นะครับของ Mod Exno นะครับ มี Hero ต่างๆนะครับ สามารถใช้งานได้ครับ ก็คือเอาลาวานะครับใส่Barrel นะครับ แนะนำให้เป็นพวก Stone Barrel นะ เพราะถ้าเป็น Barrel ไม้ครับ อย่างเช่น Wooden Barrel ตรงนู้นนะครับ มันจะไหม้นะครับ เพราะว่าไม้มันไม่ค่อยถูกกับไฟนะครับ ซึ่งพอเราใส่Barrel นะครับใส่ลาวาเข้าไปในบาเรลเรียบร้อยนะครับ ให้เราตักน้ำมาหนึ่งถังนะครับ ถ้าเราตักน้ำมานะครับ แล้วเราก็เอามาวางไว้ข้างบนนะครับ มันจะกลายเป็น obsidian นะครับ แล้วเราก็คลิกขวาครับ ปึ้ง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 นะครับหลังจากนั้นเราจะได้ obsidian มานะครับ โอเค เอามาใช้งานกันนะครับ ซึ่งหนึ่งประตูนะครับ ผมจะต้องการ obsidian สัก 12แล้วกันนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ต้องการเตรียมเสบียงไปนิดนึงนะครับ อาหารมีอะไรบ้างมีเคิร์กเอา mutton แล้วกันเนาะเนื้อหมูไอ้เนื้อแกะครับ ผมจะทำประตู Nether ตรงนี้แล้วกันเนาะใกล้ๆกับตรงใกล้ๆกับspawn พอดี โอ้ไม่เป็นไรเรามี jetpack ครับ ใน episode ที่แล้วเรา craft jetpack มาครับ เราก็เลยสามารถบินไปไหนมาไหนก็ได้นะครับ ดีจริงๆโอเคนะครับเราก็ทุบมา2บล็อกครับ แล้วก็วาง obsidian ไปครับ2บล็อกข้างล่างนะแล้วก็1ปิด jetpack กัน1 2 3 1 2 3นะครับ แล้วก็4 5 6 7นะครับ นี่เรียบร้อยครับ ที่ทำมา12เพราะว่าไอ้ตรงขอบๆนี้ผมไม่เปลี่ยนเป็น obsidian นะครับ ขอบข้างล่าง ข้างบนผมจะเปลี่ยนเป็นขอบ obsidian นะครับขอนิดนึงนะครับ จะได้สว่างสว่างและข้างบนจะได้มี monster เกิดนะครับ แล้วผมจะต้องทำ flint and steel ครับ โอเคทำ flint and steel 1ชิ้นนะครับ แล้วก็จุดประตูกันเลยอ้าวในตัวผมก็มี flint and steel ด้วยนี่จะทำ flint and steel เพิ่มทำไม มันเอาไปทำอะไรได้บ้างนะ เอาไปหลอมได้ไหมหลอมได้ด้วย โอเค เราจะได้เอา flint and steel ที่ยังไม่ได้ใช้เอาไปหลอมนะครับ กลายเป็น ingot ปกตินะครับผมมาดูฟาร์ม mob spawn monster นิดนึงนะครับว่ามี item อะไรหลอมได้ นี่มีโกครับ ก่อนหน้านั้นผมก็เอา crossbow ไปหลอมเรียบร้อยนะครับ ได้ทองมาได้ iron ingot นะครับ ก็ล้อมๆไปครับ เก็บไว้ เพราะว่ามันจะเป็นแหล่งปั๊ม iron ชั้นดีนะครับ โอเค งั้นเราเข้าไปประตู Nether กันนะครับ Oh my god Nether นี้โล่งโจ้งกันเลยทีเดียวนะครับ เรามาลองดูซิว่ามี อันนี้เราอยู่ที่ biome อะไร Crimson Forest นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอ mark ทางนิดนึง mark waypoint นิดนึง จะได้กลับบ้านถูกนะครับ นี่ นะครับกดตัว M นะครับ แล้วก็ add waypoint เป็น home นะครับ อันนี้ที่กดตัว M อ่ะ มันเป็น mod FTB utility ช้างนะครับ นี่ก็จะขึ้นเป็นแท่ง beacon อย่างนี้คล้ายๆกับแท่ง beacon นะครับ แต่ก็มันไม่ใช่ beacon นะครับ อันนี้เป็น Crimson Forest นะครับ มี biome อื่นอีกไหม เดี๋ยวขอให้มันโหลดมันเดี๋ยวปรับ render distance นิดนึงจะได้เห็นชัดๆนะครับ สัก 18 ช้าง แล้วเราก็เดินเดินใช้มือเนี่ยครับ ใช้เมาส์ต่างๆเนี่ยมันจะค่อยๆสร้างแผนที่ขึ้นมาแล้วก็สามารถมองไปได้ครับ เดินวนๆรอบๆดูสิ อันนี้เป็น biome นะสีฟ้า Soul Sand Valley ครับ เดี๋ยวโบไม่เราไม่ไหม Soul Sand Valley ก็ใหญ่นะ แล้วก็ Crimson Forest นะครับ ไม่ค่อยมี biome เลยที่มันน่า อยู่สักเท่าไหร่นะครับ Crimson ก็ ป่าแดงครับ ป่าแดงก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เอ๊ะ ตอนแรกตรงแถวนี้เป็นไอ Crimson Forest นี่ทำไมกลับมาอีกทีมันเป็น Soul Sand Valley ล่ะ เอ๊ะท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นนะครับตอนต้นคลิป อ๋อ มันอยู่กึ่งกลาง อ๋อไอ้ตรงนี้มันเป็น Crimson พอมาตรงนี้นิดนึงก็เป็น Soul Sand อ๋อ มันอยู่กึ่งกลาง ว่าเอ๊ะทำไม แบบ มันเปลี่ยนเร็วอย่างนี้ ข้างบนฟ้าข้างล่างก็มีเมเลยนะครับ เป็นโลก sky โอเค เรากลับบ้านกันดีกว่า เดี๋ยวค่อยมาสำรวจแล้วกันนะครับ ว่ามี biome อะไรที่น่าสนใจนะครับ โอเคครับ วันนี้ นอกจากการไป Nether นะครับ ผมจะมาทำการ triple ore ครับ triple ore คือการ ที่เราใส่สมมติผมหยิบ iron chunk มานะครับ ผมจะต้องการให้ เนี่ย iron chunk 1ชิ้นเนี่ย เท่ากับทั้งหมด3 ingot มันทำได้ยังไงทำได้ครับ ขนาด2 ingot เราก็ทำมาแล้วครับ คือถ้า2 ingot เราก็จะใช้จาก pulverizer นะครับ เอา iron chunk เข้าไปใน pulverizer นะครับ แล้วจะได้เป็น iron dust แล้วก็ดูเข้าระบบ ที่มันเร็วๆอย่างนี้เพราะว่าผมอัปเกรดนะเป็น resonant integral component นะครับ สั่งให้มัน craft นะครับ ให้ระบบคอมพิวเตอร์นี่ครับ craft อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมก็จะให้มัน craft อีกสักชิ้นหนึ่งเพราะว่าผมจะต้องการอัปเกรด Flux Ball ให้เป็น Gear Resonance นะครับ ผมเอาเข้ามาในโต๊ะ Tinker Workbench นะครับ ถ้าใครได้ดูสักประมาณ episode ที่ 5 มั้ง ที่เราทำไอ้เจ้าตัว Flux Ball ไปนะครับ เราก็น่าจะรู้นะครับว่า มันใช้อะไรงานยังไงครับสำหรับไอ้เจ้าโต๊ะ ของ อะไรTinker Workbench นะครับ มันขาดอะไรอะเมื่อกี้ มันขาด Silver นะครับก็เอา Silver ไปจัดการนิดนึงนะครับ คือตอนนี้ที่ผมยังไม่ค่อยสกัดแร่ออกมาเยอะนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมา triple แร่กันในวันนี้นะครับ แล้วก็เอา dust มา คือไอ้เจ้าตัว Pulverizer พอมัน process เสร็จผมสั่งเก็บให้มันเข้ามาสั่งให้ไอเทมที่ output ออกมา ให้มันเข้า interface นะครับ แล้วก็ import เข้าระบบไปนะครับ ก็เลยจะต้องแบบเดินไปเดินมานิดนึงนะครับ สามเครื่องนี้ผมอัปเกรดเรียบร้อยนะครับ เป็น resonance นะครับก็จะเผาเร็วขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องใหม่ครับ multi servo press นะครับ ก็คือ ไอเครื่องเนี่ยเอาไว้สำหรับแบบ อัดให้เป็นบล็อก หรือว่าจะเอาจากบล็อกให้เป็น coil นะครับ เอาไป generate พลังงานได้นะครับ หรือว่า แต่จะแตกจากบล็อกนะครับให้เป็นไอเทมปกติก็ได้นะครับ เช่นในเจ้าตัวควอตบางที craft มาแล้วแตกไม่ได้เนี่ยแล้วก็มาใส่เครื่องนี้ให้มันเป็น ในควอตได้นะครับ และที่สำคัญคือมันสามารถจาก invar ปกติ จากไอเทม ingot ปกติให้เป็น plate นะครับ ก็ได้นะครับนี่ก็เป็นบล็อกเป็นอะไรก็ได้นิดๆหน่อยๆนะครับโอเค แล้วเราก็ไป craft กันเลยดีกว่า component นะครับ component 1ชิ้นนะครับโอเค ระบบก็จะ process นะครับมันจะคำนวณเองอัตโนมัติว่า induction smelter ไอ้เจ้าตัว Enderium ingot เนี่ยจะต้องใช้วัสดุอะไรบ้างนะครับนี่มันก็จะคำนวณของมันเองอัตโนมัติเลยนะครับ เราไม่ต้องไปยุ่งครับ เราแค่รออย่างเดียวครับ เพราะผมเซตระบบไปเรียบร้อยครับ คือถ้ามาเซตในคลิปมันก็จะดูน่าเบื่อนิดนึงแบบวิ่งไปวิ่งมาครับเพราะว่า แต่ละอย่างมันก็จะมีวิธีการที่แตกต่างกันนะครับโอเค ส่วนถ้าใครต้องการให้แบบเฮ้ยพี่ ต้องการให้แบบสอนว่าทำยังไงอะไรไงบ้าง หรือว่าทำแต่ละ pattern เนี่ย พี่มีทริปเทคนิคอะไรยังไงบ้างก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวจะ ทำเป็นคลิปสอนแยกนะครับ นี่ก็รอไปสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับ เรามา เข้าเรื่อง triple แร่ดีกว่านะครับ จะได้ไม่เสียเวลา เราสิ่งที่ผมจะต้องทำนะมีชื่อว่า purification นะครับ chamber purification chamber ครับของ mod mekanism นะครับ เราจะต้อง craft อะไรบ้าง advanced control circuit นะครับ ซึ่งก็จะต้อง craft อย่างนี้นะครับ ซึ่ง ผมก็จะขอทำ pattern อะไรนิดนึงนะครับ 10 ชิ้น 10 ชิ้นไม่พอเอาสัก2อัน ผมไม่มั่นใจว่าผมทำยังไม่ได้ทำจริงด้วย ก็คือผมยังไม่ได้ทำไอ้ pattern ของไอ้เจ้าตัว อันเนี้ยไอ้ infuse alloy ครับ ผมก็ใส่ pattern เข้าไปนะครับ ในส่วนของ Metallurgic Infuser ครับ ส่วนถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วก็พยายามย้อนกลับไปดูนะครับ เพราะว่า มันจะมีผล พวงกันมากเลยนะครับ แบบ มันจะช่วยทำให้เข้าใจในบางจุดได้มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มาชาร์จนะครับปึ๊ด ชาร์จก็ไม่นานครับ เพราะว่าแบบ มันก็เก็บไปไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น 200,000ประมาณ 200,000 นะไอเฟอร์ติกก็โอเค เรียบร้อยครับขุดก็ขุดเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ สามารถขุด obsidian ได้นะครับนี่ คือถ้าเป็น hardened บางทีอาจจะขุดไม่ได้นะครับอาจจะต้องเป็นพวก reinforce หรือเปล่า ไม่ใช่ reinforce เป็นอะไร component นี่ใช่ reinforcement เริ่มเมาแล้วเริ่มเมาแล้วโอเค ผมจะต้องใช้ไอเทมอะไรบ้าง นี่ต้องใช้พวกนี้นะครับ แล้วก็สั่งบังคับ craft นะครับไป ต้องการadvanced ใช่ไหม advanced แล้วก็สั่งให้มัน การ advanced ไปนะครับ advanced 2 ชิ้นนะครับ คือมันจะระบบมันจะไปจัดการ process ของมันเองนะครับ ว่าเอ๊ะมันต้องใช้อะไรไงบ้าง เอ้ยแต่มันช้านะ ช้าเรามีวิธีการอัปเกรดไหมครับ มีครับ เราจะต้องทำไอเทมตัวหนึ่งครับ ที่ชื่อว่า speed upgrade นะครับ speed upgrade นะครับของ mod mekanism นะครับ นี่เจอตัวนี้ แล้วเราก็ทำ pattern มา pattern หมดอีกแล้ว ค่อยๆทำแล้วกัน เพราะตอนนี้รู้สึกเหล็กไม่ค่อยพอนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูซิว่ามัน ตอนนี้ก็กำลังเผา sand อยู่เนาะ อันนี้ก็จัดการไป redstone ทำไมไม่เข้ามาตัวเนี้ย อีกแล้วเป็นปัญหาอีกแล้วเนาะ หรือเปล่า เดี๋ยวลองดู config นิดนึง 4 redstone insert เป็น not max เอ๊ะก็ถูกนี่ ไม่รู้ เดี๋ยวปล่อยมันไปแล้วกันถ้าสมมติมันอาจจะยังเอออยู่นะครับ รอ ระบบนิดนึง นะครับ เราทำ purification chamber แล้วก็ต้องการอะไร enrichment chamber ครับ ต้องการ steel casing ครับ purification chamber โอเค เดี๋ยว ผมบอกก่อนแล้วกันว่ามันต้องใช้ไอเทมอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวผมจะ craft นะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาอีกทีนะครับ มันจะต้องใช้อันดับแรกครับ purification chamber นะครับ 1 ชิ้น โอเค ผมกดตัว A ก่อน แล้วก็ทำ crusher ครับ crusher 1 ตัวครับ แล้วก็ทำ ไอเทมที่ชื่อว่า enrichment chamber ครับ เอาเป็น enrichment chamber นะครับ แล้วก็Energize smelting ครับ Energize smelter ครับ 4 ชิ้นนี้ครับ เดี๋ยวกลับมาอีกทีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอไป craft นะครับ เพราะว่า mod เราจะเปิดวิธีการ craft ให้ดูก่อนละกันนะครับ ก็ใช้ประมาณนี้นะครับ ใช้ลาวา ใช้ steel casing ต่างๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวกลับมาครับก็กลับมากันแล้วนะครับ อันนี้ผมก็ไป craft ไอเทม4ชิ้นเสร็จเรียบร้อยครับ ก็คือ purification chamber 1 ชิ้นนะครับ enrichment chamber นะครับ crusher แล้วก็ energize smelter ครับ 4 ชิ้นเสร็จเรียบร้อยครับ อันนี้ผมก็จะมาประกอบร่างกันเลยนะครับ เป็นกันดั้มไม่ใช่นะครับ โอเค ผมจะตั้ง purification ไว้ก่อนนะครับ 1 ชิ้นนะครับ แล้วก็วาง crusher 1 ชิ้นนะครับ enrichment chamber นะครับ และปิดท้ายด้วย energize smelter ครับ 3 ตัวนี้ไอ้4ตัวนี้ครับ จะสามารถ double แร่ให้เอ้ยไม่ใช่ double แร่เป็น triple แร่นะครับ โอเค ผมก็จะต่อเพาะพลังงานให้มันนะครับ 4 ตัวนี้ ต่อท่อพลังงานนะครับ แล้วก็วาง thermogenerator ไปนะครับ ให้พลังงานนะครับทั้ง 4 ตัวนี้นะครับ แล้วก็เจ้าตัว purification chamber นะครับ มันจะมีอีกตัวหนึ่ง มันจะมีที่เราต้องใช้ก็คือพวกแก๊สต่างๆนะครับมีมันต้องใช้ออกซิเจนนะครับ ซึ่งออกซิเจนทำจากอะไรครับ ออกซิเจนได้มาอะไรครับ จากอะไร จากอะไรครับ ใครตอบได้บ้างครับ ใช่ครับ น้ำกับน้ำครับ <laughs> น้ำเปล่าเลยครับ เราจะต้องทำไอเทมตัวหนึ่งครับ ที่ชื่อว่า electrolyte separator ครับ electrolyte นะครับ separator นะครับ ตัวนี้ ต้องใช้ infused alloy นะครับใช้ infused alloy ไปนะครับ แล้วก็ช้างนะครับที่เราต้องใช้คือ gold นะครับ กับ iron นะครับ โอเค เอาเข้า pulverizer ครับ โอเค แล้วเราก็จะได้เป็นพวก dust ต่างๆนะครับ โอเค เพราะว่าเราจะต้องทำนี้ตัวนี้ครับ electrolyte core ครับ ต้องใช้ออสเมียมนะครับ 2 ชิ้นด้วย ออสเมียมนะครับลืมออสเมียมนี่เองเอามาจัดการนิดนึงครับครับไปยังคาริขาดอลอยอ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำ electrolyte separator นะครับ โดยใช้ infused alloy 2 ชิ้นนะครับ แล้วก็รอ process ไปนิดนึงนะครับ ลืมครับมานะครับเร็วเร็วเร็วเอามาดูแมนี่สิทำอะไรเยอะแยะ อาศัยรีบสั่งเกินนะครับ เอา iron โห iron โอเค ได้มาแล้ว ขาด iron อีกชิ้นเดียวนี่นะ โอ้โห my god เอ้ยผมจำได้เมื่อกี้เราไปจัดการ iron มาเรามี dust เยอะใช่ไหมใช่เรามี iron dust อยู่หนึ่งชิ้น มาจัดการเร็วๆเร็วๆนะครับขาด iron ไปแค่ชิ้นเดียวนี่นะ โอเคครับ เราได้ electrolyte separator เรียบร้อยครับ electrolyte separator นะครับ ผมจะทำการแปะไว้ข้างหน้านะครับ ของไอ้เจ้าตัว purification chamber เอ้ยไม่เอาดีกว่า เอาทางนี้แล้วกันนะครับ ข้างหน้านะครับ เวลาเราวาง electrolyte separator นะครับ จุดที่เราวางคือข้างหน้าครับ ข้างหน้านะครับ ผมจะทำการวางเจ้าตัวท่อครับเราต้องเอาท่อมา ก็คือพวก mechanical pipe นะครับ มาวาง 2 ชิ้นนะครับ แล้วก็วางซิงค์นะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าตัว thermo generator ครับ มันก็จะต้องการน้ำด้วย ผมก็จะต่อน้ำเข้าไปนะครับ แล้วก็เอาเจ้าตัว configure ครับมา shift นะครับคลิกขวาที่เจ้าตัวท่อนี้ครับ เพื่อให้มันส่งน้ำเข้าไปครับนี่ได้น้ำมาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันก็ต้องการพลังงานอีกนะครับ ซึ่งคิดก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนทิศแล้วกันนะครับ เปลี่ยนโหมดนิดนึงครับ ก็คือกด shift นะครับ แล้วตรงมุมซ้ายขวามุมซ้ายล่างมันจะมี rotate mode อยู่นะครับนี่แล้วก็ปรับเป็น range นะครับ โอเคผมแปะไว้ตรงนี้แล้วกันมันจะได้ไอ้นี่ด้วย ได้พลังงานนะครับ แล้วไอ้นี้ก็ต่อแบบนี้แล้วกันนะครับ และอันนี้ผมจะ config นิดนึงนะครับ มาที่ site config นะครับ ผมจะให้ fluid นะครับ import ได้ทุกที่นะครับ และมาที่หัวข้อแก๊สนะครับ ผมจะปิดอันนี้นะครับ ปิดไปครับ ก็คือกด shift นะครับ เอาแล้วก็เอาข้างหน้าครับ ให้เป็น output 1ครับ เพราะมันจะมีเวลาเราเอาน้ำไปสกัดนะครับ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าไฮโดรเจนกับออกซิเจนนะครับ เราต้องการออกซิเจนอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ออกซิเจนต่อเข้าเครื่อง purification นะครับโดยตรง ส่วนไฮโดรเจนเราก็จะเอามาแปะข้างหน้าครับ ก็คือใส่แท้งนะครับ มันก็จะดูดไฮโดรเจนเข้าแท้งนะครับ แท้งนะครับ วิธีการ craft แท้งที่เป็น gas tank นะครับ ต้องใช้ gas tank เท่านั้น ใช้แท้งปกติไม่ได้นะครับ gas tank นะครับ ไม่ใช่ ชื่อมันคือ chemical tank นะครับ ก็คือ craft ก็คือใช้ออสเมียมนะครับ แล้วก็ redstone นะครับ อันนี้ basic สามารถเก็บได้ประมาณ64 bucket นะครับ ก็เก็บได้พอสมควรอ่ะ ให้มัน process ออกซิเจนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วหลังจากนี้นะครับ ผมก็จะหยิบ iron นะครับ ออกมา iron 1ชิ้นนะครับ แล้วผมจะทำการมาตรงนี้ แล้วก็ config นิดนึงนะครับ เป็น site config นะครับ กด on นะครับ แล้วก็ shift ออกให้หมดนะครับ ไอ้ตรงนี้ผมจะปรับให้เป็นทางขวาครับ ผมให้เป็น output นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ เป็นทางผ่านนะครับ ก็ซ้าย input ทางซ้ายนะครับ แล้วก็ output ทางขวานะครับ แล้วก็อันนี้ input นะครับทำนี้ครับ 4 ตัวนะครับ ทั้งหมดเลยตึ๊ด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 นะครับ แล้วก็ใส่ iron ไป1ชิ้นนะครับ แล้วรอดูนะครับ ว่าจะเป็นไงบ้าง iron เข้า purification chamber นะครับ จะได้ iron clump นะครับ แล้วเอา iron clump นะครับเข้า crusher นะครับ จะได้ dirty iron dust นะครับ รอสักครู่หนึ่งเครื่องมันช้าครับ โอเค นี่ก็ได้ dirty iron dust นะครับ แล้ว dirty iron dust เข้า enrichment chamber เราจะได้ iron dust สังเกตไหมครับ มันได้3นะไอ iron เข้า purification chamber ได้ iron clump 3 ชิ้นนะครับ นี่ปลายทางก็จะมีเหล็กอยู่3ชิ้นนะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับรอให้มัน process นิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราค่อยใส่ speed upgrade ภายหลังแล้วกันนะครับอีกนิดนึง อีกนิดนึง สู้เขา สู้เขา enrichment นายทำได้ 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 energize smelter นายทำได้ นี่ครับ iron dust นะครับกำลัง process นะครับ ก็คือผมใส่ iron charm ไป1ชิ้นนะครับ แต่ได้ iron มาถึง3นี่ครับ เป็นการ triple แร่นะครับ ที่ดีที่สุดเลยนะครับ โอเคครับสำหรับ episode นี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ATM6 Sky นะครับ อย่าลืมที่จะกด Like Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่ผมจะอัปโหลดนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใน episode หน้าครับ บ๊ายบายครับยูฮู